นายกอังกฤษประกาศล็อกดาวน์ประเทศ สาม สัปดาห์ ออกจากบ้านได้เฉพาะเหตุจำเป็น นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันของอังกฤษได้ประกาศมาตรการเคอร์ฟิวเข้มงวด ห้ามประชาชนออกจากบ้านโดยไม่มีเหตุจำเป็น เป็นเวลา สาม สัปดาห์ เพื่อสู้ไวรัสโคโรนา ต้นตอของโรคติดต่อเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมาตรการดังกล่าวจะอนุญาตให้ประชาชนออกจากบ้านได้ ในกรณีที่ต้องออกไปจับจ่ายของใช้จำเป็น ออกกำลังกายได้วันละหนึ่งครั้ง ไปกลับจากที่ทำงาน และกรณีฉุกเฉินที่ต้องไปพบแพทย์เท่านั้น นอกจากนี้ยังสั่งห้ามการอยู่ร่วมกันเกินสองคน เหมือนกับที่เยอรมันที่ประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้อีกด้วย ส่วนร้านค้าห้างร้านที่ขายของอื่นๆ นอกจากของใช้จำเป็นถูกสั่งปิดทั้งหมด เช่นเดียวกับพิธีกรรมทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการล้างบาป งานแต่งงาน ต้องถูกสั่งงดทั้งหมด เว้นเฉพาะงานศพเท่านั้น นายบอริสตัดสินใจใช้ไม้แข็งล็อกดาวน์ประเทศ เพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่เขาได้ออกมาเตือนประชาชน ว่าจะต้องใช้มาตรการเข้มงวดนี้ หากประชาชนไม่ยอมช่วยกันลดกิจกรรมทางสังคม ลดการแพร่ระบาดของเชื้อ อย่างไรก็ตาม ประชาชนชาวอังกฤษกลับไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติ จนทำให้สถานการณ์ระบาดของอังกฤษไม่ดีขึ้นนัก และล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในอังกฤษพุ่งไปมากกว่า สามร้อย รายแล้ว